สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service News นะครับ
ใส่ลาเป็นข่าวบันเทิงนะครับมาอัปเดตในช่วงค่ำคืนแบบนี้ให้ได้ความบันเทิงก่อนนอนกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตถึงเรื่องราวของหนึ่งสาวจาก WonderGirls ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ยังคงมีข่าวเกาหลีมาอัปเดตกันครับติดตามกันใน SEOULiNSIDE ครับ
SEOULiNSIDE นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับหนึ่งสมาชิกของวง WonderGirls นะครับสาวคนนี้คือ Hyerim นั่นเองครับล่าสุดนี้ผลงานภาพยนตร์ของเขาเนี่ยนะครับที่ก็ได้ร่วมมือจากเกาหลีแล้วก็จีนครับล่าสุดนี้กำลังจะมาเข้าฉายที่ประเทศเกาหลีแล้วละครับ Hyerim นะครับหนึ่งในสมาชิกวง WonderGirls ได้เปิดตัวผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอนะครับ Bad Sister ที่ประเทศเกาหลีครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเธอก็ต้องพูดภาษาจีน แล้วก็ถ่ายทำในจีนด้วยครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอเลยนะครับเนื่องจาก Hyerim เองเคยอาศัยอยู่ที่ฮ่องกงนานถึง 14 ปีด้วยกัน ก็ทำให้เธอนะครับสามารถพูดได้ทั้งอังกฤษจีนกลางแล้วก็กลางแล้วก็กวางตุ้งครับรวมถึงเกาหลีด้วย แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำให้เธอต้องฝึกภาษาจีนกลางเพิ่มเติม Bad Sister ครับเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้เกี่ยวกับผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของน้องชายจนเขาก็ต้องวางแผนที่จะทำลายการแต่งงานด้วยการร่วมมือกับพี่ชายของหญิงสาว ที่น้องชายของเธอเนี่ยจะแต่งงานด้วยครับโดยหนังเรื่องนี้นะครับก็ยังได้ไอวี่เฉินแล้วก็จีจินฮีส่วน Hyerim นะครับก็มารับบทเป็นหญิงสาวที่น้องชายนางเอกเนี่ยจะแต่งงานด้วยครับ หนังกำกับโดยผู้กำกับชาวเกาหลีนะครับคิมแทกุนที่ก็เคยมีผลงานหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Temptation of Wolves แล้วก็ Innocent Thing ด้วย โดยการทำงานเป็นการร่วมมือกันระหว่างจีนและเกาหลีครับ
연기한 건데요.
ด้าน Hyerim เองนะครับก็ได้กล่าวว่าก็เป็นครั้งแรกที่หนังของเธอได้มาฉายในเกาหลีแม้ว่าบทบาทของเธอเนี่ยจะเป็นบทเล็กๆ แต่เธอก็ดีใจมากที่แฟนๆจะได้ชมผลงานของเธอ แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับอยากจะลองเล่นแนวอื่นดูบ้างแนวนั้นก็คือแนวแอคชั่นครับ โดย Bad Sister นะครับก็ออกที่ประเทศจีนเนี่ยตั้งแต่ปี 2014 แต่ว่าเพิ่งจะมาเข้าฉายที่เกาหลีนะครับ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
仙人掌下桃花阵，桃花必败，情人分手。
นะครับก็เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจะสนุกแล้วก็น่าติดตามมากเลยนะครับ